สวัสดีครับ ผมหมอธนพงศ์นะครับนายแพทย์ธนพงศ์จินวงศ์ก็ตอนนี้เป็นผู้จัดการศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนนนะครับมูลนิธินโยบายถนนปลอดภัย ได้รับสนับสนุนจากทางสสสนะครับ เรื่องของความปลอดภัยทางถนน พอสถานการณ์มันเปลี่ยน พฤติกรรมคนเปลี่ยน สิ่งที่เกิดขึ้นผลกระทบตามมาต่างๆมันก็เปลี่ยนไปหมด เพราะงั้นวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนทั้งสองประเด็นนะครับ ประเด็นแรกหลังจากโควิดเข้ามาเนี่ยภาพรวมของเรื่องอุบัติเหตุ มันพลิกโฉมไปยังไง อีกข้อหนึ่งก็ควบคู่กันเราก็น่าจะใช้บทเรียนที่เกิดขึ้นกับเรื่องของโควิด มาเรียนรู้ว่าช่วงนี้มันมีกระแสอะไรของโควิด ที่เราจะบูรณาการหรือพูดง่ายๆคือเกาะกระแสไปด้วยฮะในเรื่องแรกยุคของโควิดเข้ามาเนี่ยภาพรวมของการเกิดอุบัติเหตุตัวเลขมันลงตั้งแต่เดือนมีนาคมพูดง่ายคือมกรากุมภาเนี่ยตัวเลขไม่ไม่ต่างเลยฮะการยอดการตายก็ยังตกวันละ สามสิบถึงสี่สิบ รายต่อวันนะครับแต่พอเข้าสู่ช่วงมีนานะฮะถ้าดูข้อมูลที่ค่อนข้างเรียลไทม์เนี่ยอย่างของบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถเริ่มลงและเริ่มเห็นว่าลงนะหรือแม้แต่ข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขนะฮะเราไปดูตัวเลขเทียบปีต่อปีเลย การบาดเจ็บเข้ามาที่โรงพยาบาลจากข้อมูล Injury Surveillance เนี่ยนะครับ เดือนมีนานะฮะ ช่วงต้นเดือนยังใกล้เคียงปกติ แต่พอช่วงกลางเดือน พอเข้าสู่ช่วงของการประกาศพรกจะเห็นว่ากราฟมันค่อยๆดิ่งลงดิ่งลงดิ่งลง ภาพรวมเนี่ยมันลดลงมาประมาณสองในสาม ช่วงสงกรานต์ก็มีปรากฏการณ์ที่เราเห็นคือรัฐบาลใช้ยาแรง ตั้งแต่เรื่องของห้ามเดินทาง ห้ามเล่นน้ำสงกรานต์งดงานรื่นเริงนะครับรวมไปถึงเรื่องเคอร์ฟิวที่ก็น่าสนใจก็คือการที่ รัฐบาลประกาศห้ามขายเหล้าบทเรียนสำคัญของเรื่องนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นที่ส่วนกลาง มันเกิดขึ้นที่จังหวัด ก็น่าสนใจครับว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีผู้ว่าใช้อำนาจตามพรกฉุกเฉิน ตามพระราชบัญญัติควบคุมโรคมาประกาศเรื่องการห้ามขายเหล้าช่วงแรกๆเกิดขึ้นมาไม่กี่จังหวัดนะฮะตรงนี้ก็ต้องขอบคุณหลายๆภาคีไม่ว่าจะเป็นของเมาไม่ขับสคลนะฮะองค์กรงดเหล้าเนี่ยนะครับรวมไปถึงเครือข่ายต่างๆเนี่ยก็มาช่วยกันสร้างกระแสนะครับแล้วก็ภาคีสสสในพื้นที่ก็มาช่วยสะท้อนนะฮะจนกระทั่งสุดท้ายประกาศห้ามขายเหล้าทุกจังหวัดนะครับอันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกที่ที่ต้องถือว่ามาตรการเนี่ยบางทีไม่ต้องรอส่วนกลางก็ได้ แต่เป็นมาตรการที่เกิดขึ้นจากระดับพื้นที่นะครับการปรับตัวในยุคโควิด ด้านหนึ่งมันก็มีทั้งปัจจัยบวกและปัจจัยที่ลบที่เราต้องต้องพิจารณาไปพร้อมกัน ปัจจัยบวกก็คือเมื่อรถเดินทางคนให้ความตระหนักมากขึ้น ให้ความร่วมมือมากขึ้น อันนี้ เรื่องของความปลอดภัยถนนมันก็เกิดขึ้นมากแต่ผลกระทบตอนนี้ที่ที่ควรระวังสองอย่างที่เราเจอตอนนี้คือสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยสองในสามเนี่ยเป็นการเสียชีวิตณจุดเกิดเหตุนะฮะพูดง่ายคือตายคาที่ อันนี้ตัวเลขขยับขึ้นมา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะจาก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในในสงกรานต์ที่แล้วถ้าไปดูสาเหตุของการตายในช่วงสงกรานต์นะฮะจะเห็นว่าครึ่งหนึ่งเลยฮะที่มันเริ่มขึ้นเรื่อยๆคือเรื่องของความเร็วแล้วถามว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเร็วเพราะช่วงนี้นะฮะพอมียุคโควิดเข้ามาเนี่ยเราต้องยอมรับว่าถนนเริ่มโล่งขึ้นพอถนนเริ่มโล่งคนก็ขับเร็วอีกอันนึงก็คือพอคนกลัวโควิด คนก็จะอ้างจะไม่ยอมเป่าตรวจแอลกอฮอล์นะฮะสงกรานต์ที่แล้วเนี่ยฮะตำรวจสามารถตรวจจับแอลกอฮอล์ได้ถึง สองหมื่นเก้าพัน คดีแต่พอปีนี้เหลือ สี่ร้อยแปด คดี นะฮะหายไปเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอันนี้อันนี้ก็เป็นผลกระทบโดยตรงจากกระแสหรือคนกังวลเรื่องถ้าเป่าแล้วมันจะติดไหมทั้ง ประชาชนเองหรือแม้แต่ทางตำรวจเองที่อาจจะไม่มีอุปกรณ์ป้องกันเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แผนงานต้องรับ ช่วงนี้กระแสโควิดก็คือ save ภาระบุคลากร save หมอหรือว่าลดภาระของโรงพยาบาลแต่สิ่งที่เกิดขึ้น ก่อนสงกรานต์เนี่ยมันตรงกันข้ามคือก็ยังมีคนเมาเข้าโรงพยาบาลอันนี้เป็นภาพสะท้อนที่คุณหมอจะจะผ่าตัดเนี่ยเขาเขาสะท้อนผ่านเว็บเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจที่เราก็ต้องเอาเคสแบบนี้มาสื่อสารผ่านสื่อให้สื่อเข้าใจว่าจริงๆแล้วการที่มีคนเมา มาอยู่บนถนนเนี่ยนะฮะแล้วไปเกิดเหตุเนี่ยโอ้โหมันมันกระทบเยอะนะฮะ อย่างเคสของคุณหมอวิษณุเนี่ยก็ต้องเลื่อนเลื่อนผ่าตัดหรือมีคุณหมออีกคนนึงเขาบอกว่ากว่าเขาจะหาซื้อ เอ็น เก้าสิบห้า มาได้เนี่ยแทบตายสุดท้ายเอามาผ่าผ่าคนเมานะฮะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับเวลามีคนเมาเกิดเหตุเข้ามาที่โรงพยาบาลหนึ่งคนเนี่ยเรื่องใหญ่มากนะฮะอันนี้เป็นภาพที่นำเสนอให้เห็นว่าเมื่อมาถึงฉุกเฉินนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นคือและหนึ่งก็คือคนเมาส่วนใหญ่ไม่ค่อยให้ความร่วมมือเพราะฉะนั้นบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยต้องพร้อมรบเลยก็คือใส่ชุดเต็มอัตราเลยนะฮะชุดอวกาศชุดป้องกันระหว่างนั้นเนี่ยถ้าถ้าต้องทำหัตถการเนี่ยเวลาที่คนเมาไม่ให้ความร่วมมือเนี่ยอันนี้ก็มีตั้งแต่ร้องตะโกน พ่นน้ำลายหรืออะไรก็แล้วแต่พวกนี้คือความเสี่ยงเราก็นำความเสี่ยงเหล่านี้นะมาพูดคุยแล้วก็ชวนให้เห็นนะฮะ ก่อนสงกรานต์ก็คือเกิดสโลแกนอันหนึ่งก็คือว่าการเข้าสู่สงกรานต์เนี่ยทำยังไงให้ในกระแสของโควิดนะฮะทุกคนอยากลดการแพร่เชื้อลดเชื้อแต่สิ่งที่แผนงานได้คือลดอุบัติเหตุแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับสังคมก็คือมันเป็นลดภาระของโรงพยาบาลลดภาระของหมออันนี้ก็เป็นบทเรียนสำคัญที่ก่อนสงกรานต์เนี่ยพอเราจับประเด็นชวนภาคีกันเข้ามาสื่อสารสาธารณะสื่อก็รับลูกไปสุดท้ายจากปรากฏการณ์ผู้ว่า สี่ห้า จังหวัดประกาศเรื่องของห้ามขายเหล้าเนี่ยสุดท้ายก็ทยอยทยอยนะฮะแล้วก็ในแผนงานของมูลนิธิเมาไม่ขับเองก็รีบออกมาขอบคุณนะฮะขอบคุณท่านผู้ว่าที่ช่วยประกาศห้ามขายเหล้า ในภาพรวมของสงกรานต์ก็พบปรากฏการณ์ดีๆนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่ยังเปลี่ยนได้ไม่ง่ายนะฮะในแผนงานเรื่องของความปลอดภัยเราก็ยังพบโจทย์ว่าตอนนี้คนตื่นตัวมากเลยคนหลีกเลี่ยงคนอยู่บ้านถ้าออกมาก็ต้องใส่หน้ากากตรงกันข้ามคืออะไร ใส่หน้ากากแต่ไม่ใส่หมวกกลายเป็นเคสที่เราเจอทั้งช่วงสงกรานต์แล้วก็ยาวไปถึงช่วงนี้เราก็ยังเจอเคสหลักก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นมอเตอร์ไซค์แล้วก็สามในสี่ของกลุ่มที่เป็นมอเตอร์ไซค์บาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลเนี่ยไม่ใส่หมวกกันน็อกภาพนี้ก็เลยเป็นภาพที่วันที่ประชุมศูนย์ถนนเราก็เรียนสื่อสารให้ทางท่านมทสองท่านรัฐมนตรีของทางมหาดไทยท่านก็รับลูกที่จะเอาไปสื่อสารต่อนะครับก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันต้องถูกขยับไปด้วยกันฮะหลังจากรับลูกก็เริ่มไปส่งสัญญาณให้ด่านชุมชนให้อพปรให้อะไรต่างๆว่าเวลาตั้งจุดตรวจจุดบริการเนี่ยต้องบูรณาการไปเลยฮะตรวจวัดไข้ใส่หน้ากากแล้วก็ดูเรื่องหมวกกันน็อกด้วยนะฮะอีกด้านหนึ่งถ้าเราส่งเสริมให้คนใช้หมวกกันน็อกในลักษณะเต็มใบนะฮะอันนี้ได้สองต่อเลยหมวกเต็มใบนี้ปลอดภัยอยู่แล้วแต่สิ่งที่ได้มาอีกอันหนึ่งคือเราจะได้ชิลใสของของหมวกกันน็อกมาช่วยป้องกันละอองได้อีก ต่อหนึ่งด้วยสุดท้ายแล้วเนี่ยสงกรานต์มันปีนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสงกรานต์ที่โอ้โห ไม่เคยปรากฏมาก่อนที่เราสามารถลดเจ็บลดตายลงได้ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับด้านหนึ่งเราก็ยังเจอโจทย์ของเรื่องเรื่องดื่มขับแล้วก็สถานการณ์ที่เริ่มเปลี่ยนไปอันนี้เป็นภาคีในเครือข่ายจากศูนย์วิจัยปัญหาสุราแล้วก็ภาคีต่างๆพอเขาเฝ้าระวังการออเดอร์การบริโภคอะ พอมีการห้ามขายเหล้าเขาไปซื้อที่เซเว่นซื้อร้านชำไม่ได้สุดท้ายก็ซื้อแบบออนไลน์เพราะงั้นตัวเลขการซื้อออนไลน์มันก็ยังขึ้นอยู่เดี๋ยวถึงวันที่สามสิบเนี่ยฮะ ไอ้เรื่องของการห้ามขายเหล้าเนี่ยทุกจังหวัดก็คงจะปลดล็อกสิ่งที่ต้องระวังไว้เลยคือเรื่องของความปลอดภัยถนนนี้ก็จะกลับมานะครับรวมไปถึง ถ้าบางเรื่องเรายังไม่สามารถทำให้เกิดการปรับพฤติกรรมเรายังไม่สามารถสร้าง new normal อย่างเรื่องของหน้ากากได้นะฮะเราก็ต้องใช้ช่วงนี้ฮะเช่นสื่อสารเรื่องหมวกสื่อสารแบบที่ไม่เพิ่มภาระเจ้าหน้าที่คือบูรณาการไปกับเรื่องของโควิดอาศัยเรื่องของด่านโควิดเนี่ยฮะให้มาเป็นตัวช่วยในเรื่องของหมวกกันน็อกไปด้วยนะครับ ช่วงสงกรานต์เนี่ยเราพบว่าทั้งเจ็บทั้งตายเนี่ยมันลงมาประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็ยังพบโจทย์ซ้อนขึ้นมาคือ มันก็ยังมีอีก อีกทั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะที่ที่ก็ยังตายนะฮะเหมือนเราจะสู้ได้สถานการณ์นี้เราเราลดได้แต่เราก็ยังสูญเสียอยู่ถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สุดท้ายก็ยังเสียชีวิตเราก็ต้องเจาะให้ได้ว่าและกลุ่มที่ยังเสียชีวิตเนี่ยถ้าเราจะลดเขาได้เนี่ยเราต้องทำยังไงอีกด้านหนึ่งการลดลงของเรื่องอุบัติเหตุมันไม่ได้ลดลงในทั้งประเทศมันก็จะมีกลุ่มจังหวัดค่าเฉลี่ยมันลง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีอยู่ สามสี่ จังหวัดนะจริงๆเกือบสิบจังหวัด ที่ไม่ได้ลงตามค่าเฉลี่ยจังหวัดเหล่านี้ทั้งที่มีเคอร์ฟิวทั้งประเทศห้ามขายทั้งประเทศให้อยู่บ้านไม่มีงานสงกรานต์ทั้งประเทศแต่ทำไม สามสี่ จังหวัดนี้ไม่ลง อันนี้ก็เป็นโจทย์ที่ต้องไปคิดวิเคราะห์นะครับ ในด้านหนึ่งแผนงานก็ตั้งหลักกับทิศทางนี้คือว่าเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยถ้าเราไม่เตรียมการให้ดีให้ระดับพื้นที่เขาทำงานอย่างเป็นระบบ เราก็จะพบว่า ถึงจุดหนึ่งต่อให้มีนโยบายข้อสั่งการมีมาตรการเต็มไปหมดเลย แต่ถึงจุดหนึ่งคือ implement ไม่ได้ เช่นบอกว่า จะต้อง ห้ามขายเหล้าก็ยังมีบางพื้นที่ก็ทำได้ติดติดขัดขัดทำได้ไม่ไม่เต็มที่ทั้งหมด เราก็ยังมีเคสเคอร์ฟิวนะฮะกว่า ห้าร้อย หกร้อย เคสที่เกิดอุบัติเหตุเข้ามา เพราะฉะนั้นด้านหนึ่งก็คือเราต้องเตรียมพร้อมพื้นที่อยากเห็นทุกพื้นที่ฮะให้ความสำคัญกับหนึ่งก็คือทำงานกับ ระบบหรือกลไกให้ลงไปถึงด้านล่าง ตรงนี้สิ่งที่ได้มันจะได้คู่กันคือได้ทั้งแผนงาน ด้านหนึ่งก็คือ ไปสู้กับเรื่องโควิดได้ด้วย เพราะว่าจุดที่ไม่ค่อยมีเคส จุดที่มีการทำ active case finding ไปหาเชื้อได้ดี มักจะเป็นจุดที่กลไกพื้นที่แข็งแรง ไม่ว่าจะเป็นอสมรพสต โรงพยาบาลชุมชน สสอ รวมไปถึงจังหวัด ถ้ากลไกพื้นที่แข็งแรง กลไกมีข้อมูล หาข้อมูลไปสร้างความร่วมมือได้ ไปปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อม ไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ตรงนี้ก็เป็นคำตอบ งั้นเราก็คงจะไปเสริมยังไงที่จะไม่ได้เป็นภาระ จะไปเสริมยังไงที่ทำให้เขารู้สึกว่าเออ ระดับพื้นที่จริงๆถูกให้ความสำคัญนะฮะ ระดับพื้นที่ถูกเน้นเรื่องการจัดการตั้งแต่การสร้าง feedback loop การทำข้อมูลที่ดี เอาข้อมูลไปคืนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไง เอ่อเกิดเจ้าภาพได้ยังไง เจ้าภาพไปเปลี่ยนสภาพแวดล้อม แล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมได้ยังไง ถ้าดูจากบทเรียนของโควิด แล้วก็พบว่าเขาให้ทิศทางในเชิงทัศนะต่อสังคมได้ดี อันที่สองก็คือวิธีการนำเสนอนะฮะของโควิดนี่น่าสนใจ เราจะเห็นกราฟแบบนี้ทุกวัน แต่ถ้าไล่เรียงดูกราฟพวกนี้ฮะเราจะพบนัยยะบางอย่างว่า กราฟพวกนี้มันแฝงไว้หนึ่งก็คือ ให้เห็นการเปรียบเทียบ นะครับสองก็คือให้เห็นตัวเลขสะสมว่ามันกำลังไต่ขึ้นไต่ขึ้น คนที่รับข้อมูลแบบนี้นะฮะเขาจะเริ่ม เห็นการเปรียบเทียบ เห็นจังหวัดตัวเอง เห็นว่าสถานการณ์มันกำลังไต่ขึ้นไต่ขึ้นนะครับ แต่เรื่องอุบัติเหตุหรืออื่นๆนะฮะก็อาจจะต้องลองหาวิธีว่าเฮ้ยเรา เราจะปรับวิธีการนำเสนอกับเรื่องนี้ได้ยังไง ถ้าเจาะลึก บทเรียนของโควิดเราก็เห็นว่าโควิดเนี่ยเขาจะมีข้อมูลนำเสนอนี่สองรูปแบบ ก็คือข้อมูลที่เป็น case base ก็คือการไปสอบสวนโรคไปทำ active case finding แล้วก็มาบอกว่าย้อนหลังไทม์ไลน์สิบสี่ วันคุณไปติดกับใคร ติดแล้วไปแพร่กับใครที่ไหนอย่างไรนะมันมีเรื่องราวมันมี story ให้คนอยากติดตาม อย่างเรื่องอุบัติเหตุหรืออะไรเราก็ไม่ได้มีไทม์ไลน์ไม่ได้มี story แบบนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่น่าจะได้เรียนรู้ อีกอันนึงก็คือนอกจากการนำเสนอแบบเคส ก็คือการนำเสนอภาพรวมที่เห็นแนวโน้ม แผนต่างๆ ก็น่าจะเรียนรู้ว่าหนึ่งข้อมูลถ้าเราจัดการได้ดี เรานำเสนอข้อมูลได้ดี คนรับรู้ คนเปรียบเทียบ คนเห็นภาพ คนเข้าใจ ข้อมูลที่เป็นเคสเราก็เจาะลึกเคสได้ทำ story ของเคสขึ้นมาพอคนสนใจเรียนรู้สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะคนก็จะนำไปสู่การปรับเปลี่ยนถ้ายุคโควิดก็คือเรื่อง new normal แต่ถ้าแผนอื่นๆก็ต้องไปลองดูว่าเราอยากให้คนเปลี่ยนทัศนะเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนมุมมองต่อโจทย์ของตัวเองยังไงถ้าคนทำเรื่องโรค เอ็น ซี ดี เรื่องของออกกำลังกายจะปรับ new normal ยังไง อย่างเรื่องอุบัติเหตุเราก็เห็นแล้วฮะว่าเราจะต้องไปปรับวิธีการนำเสนอเรื่องของเทรนด์ต่างๆเรื่องของการเจาะลึกเคสเรื่องของการเล่าเรื่องการมี story